อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ เด็กๆคะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนอัสมาอุลฮุสนานะคะ ตั้งแต่ 6 ถึง 10 ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
6 อันมุมินู
6 อันมุมินู
ผู้ทรงประสาทความปลอดภัย
ผู้ทรงประสาทความปลอดภัย
7 อันมุไฮมินู
7 อัลมุไฮมินู
ผู้ทรงคุ้มครอง
ผู้ทรงคุ้มครอง
8
8
อันอาซีซู
อัลอาซีซู
ผู้ทรงเดชานุภาพ
ผู้ทรงเดชานุภาพ
9 อันจับบารู
9 อันจับบารู
ผู้ทรงอานุภาพ
ผู้ทรงอานุภาพ
10
10
อันมุตะกับบิรู
อันมุตะกับบิรู
ผู้ทรงเกรียงไกร
ผู้ทรงเกรียงไกร มาชาอัลลอฮ์เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าเด็กๆท่องจำได้แล้วนะคะ อัดคลิปส่งคุณครูด้วยนะคะ วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์